สวัสดีค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของความกลัว ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการกลัวโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ และบอกไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร กลัวการพูดต่อหน้าคนอื่น กลัวความล้มเหลว กลัวความผิดหวัง เราจะมาดูกันว่าจิตใต้สำนึกสามารถที่จะช่วยเราในเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างค่ะ หลายคนค่ะที่มีความกลัวมากๆเวลาที่ต้องพูดต่อหน้าคนอื่น ต้องพูดในที่ประชุม หลายคนมีความกังวลในเรื่องของการที่จะพูด เพราะฉะนั้นสิ่งที่สามารถที่จะปฏิบัติเพื่อเอาชนะความกลัวได้ก็คือ การทำจิตใจให้สงบและปล่อยวาง พูดกับตัวเอง และบอกกับตัวเองทุกครั้งว่าฉันมีความสามารถ ฉันพูดได้ ฉันมีสติ และคุณต้องผ่อนคลาย ปล่อยวาง ซึ่งวิธีดังกล่าวนี้จะก่อให้เกิดกฎแห่งจิตใจที่แน่นอนอย่างหนึ่งขึ้น จนทำให้สามารถเอาชนะความหวาดกลัวและประสบความสำเร็จได้ จิตใต้สำนึกของคุณนั้น จะเป็นไปตามคำแนะนำและถูกควบคุมโดยข้อเสนอแนะ เมื่อคุณสงบจิตใจให้อยู่ในสภาวะปล่อยวาง ความคิดจากจิตสำนึกจะจมลงสู่จิตใต้สำนึก โดยผ่านกระบวนการที่คล้ายคลึงกับการดูดซึม ในขณะที่เมล็ดพันธุ์สรรสร้างเหล่านี้ก็จะจมลงสู่จิตใต้สำนึก และมันก็จะเจริญงอกงามขึ้นมาเป็นสิ่งดีงามต่างๆ และคุณจะกลายเป็นคนที่มีสติมั่นคง แจ่มใส สงบ และเยือกเย็น ความกลัวก็คือศัตรูตัวฉกาจที่สุดของมนุษย์ ความกลัวนั้นอยู่เบื้องหลังความล้มเหลว ความเจ็บป่วย และความสัมพันธ์อันเลวร้ายที่ไม่ราบรื่นของมนุษย์ ผู้คนนับล้านมีแต่ความประหวั่นพรั่นพรึงต่อเรื่องราวในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แล้วก็กลัวความแก่ กลัวความวิตกจริต กลัวความตาย ความกลัวคือความคิดอย่างหนึ่งในจิตใจ ซึ่งเท่ากับว่า คุณหวาดหวั่นต่อความคิดของตัวเองอย่างแท้จริง สิ่งที่กลัวนั้นไม่มีตัวตน เป็นเพียงรูปเงาแห่งความชั่วร้าย จงทำในสิ่งที่ท่านกลัว แล้วความกลัวนั้นจะหายไป จงทำในสิ่งที่หวาดกลัว เมื่อคุณยืนกรานอย่างหนักแน่น ว่าคุณมีอำนาจเหนือความหวาดกลัว และจิตสำนึกของคุณตัดสินใจแน่นอนแล้ว เท่ากับคุณปลดปล่อยพลังแห่งจิตใต้สำนึก ซึ่งสนองตอบไปตามธรรมชาติแห่งความคิดของคุณ หากคุณกลัวความล้มเหลว คุณก็จะหมกมุ่นอยู่กับแนวคิดแห่งความล้มเหลว และผลที่ตามมาก็คือ จิตใต้สำนึกจะทำให้มันกลายเป็นความจริง ความกลัวว่าจะล้มเหลว จะก่อเกิดประสบการณ์แห่งความล้มเหลวจริงๆ วิธีชนะความหวาดกลัว จิตใต้สำนึกนั้นเปรียบเสมือนคลังแห่งความทรงจำ และมันจะบันทึกสิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่ได้รับรู้มา จิตใต้สำนึกจะสนองตอบและเอื้อประโยชน์ให้ ซึ่งวิธีที่จะประสานกลมเกลียวกับการเอื้อประโยชน์ของจิตใต้สำนึก คุณต้องปล่อยวาง ผ่อนคลายร่างกาย ทำจิตใจให้สงบ และมีความเชื่อมั่น ทำจิตใจให้นิ่งสงบเป็นสมาธิ นึกถึงผลแห่งความสุข พร้อมกับเรียกหาการสนองตอบจากภายใน ซึ่งความเฉลียวฉลาดเหนือเรื่องราวทั้งปวง และพลังที่สามารถบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างของจิตใต้สำนึก จะรับหน้าที่ชี้นำไปในทางที่ถูกต้องเอง ความเฉลียวฉลาดแห่งจิตใต้สำนึกจะเข้าไปควบคุมให้เราแสดงออกแต่สิ่งที่มีประโยชน์ออกมา และในทุกๆความหวาดกลัว ความกังวลทั้งหลาย ให้คุณจดจำไว้เสมอว่าคุณคือผู้ที่มีอำนาจเหนือมันทุกประการ เทคนิคเพื่อชัยชนะเหนือความหวาดกลัวทั้งหลาย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติว่าคุณกลัวการว่ายน้ำ จงเริ่มต้นเสียวันนี้ด้วยการนั่งอย่างสงบ เป็นเวลา 5-10 นาที วันละ 3-4 ครั้ง ให้ตัวเองผ่อนคลายอย่างล้ำลึก แล้วจินตนาการว่าคุณกำลังว่ายน้ำ จงทำให้จิตใจของคุณคิดว่าตัวเองอยู่ในน้ำ สัมผัสได้กับความเย็นชื่นและการเคลื่อนไหวของแขนขา ทั้งหมดจะเป็นจริง แจ่มชัด และรื่นเริงอยู่ในจิตใจ จินตนาการที่เกิดขึ้นนั้นจะพัฒนาขึ้นในจิตใต้สำนึก จากนั้นคุณจะถูกบังคับให้แสดงประสบการณ์เหมือนกับที่จิตใจส่วนลึกของคุณประทับเอาไว้ และเมื่อคุณพยายามว่ายน้ำในครั้งต่อไป ความสุขต่อการปฏิบัติก็จะปรากฏขึ้น และนี่คือกฎแห่งจิตใต้สำนึก คุณสามารถประยุกต์ใช้เทคนิคเดียวกันนี้กับเรื่องของความกลัวอื่นๆ เช่น หลายคนกลัวความสูง กลัวน้ำ ให้คุณสร้างภาพจินตนาการของตัวเองให้แจ่มชัดในดวงจิต ถ้าคุณฝึกฝนการปฏิบัติแบบนี้อยู่ในใจ จะทำให้การปฏิบัติการทางกายเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย ความหวาดกลัวมีสองประเภท คือความกลัวแบบปกติ และความกลัวเกินกว่าเหตุ ความกลัวตามปกติ เด็กทารกแรกเกิดนั้น ลืมตามาดูโลกพร้อมกับความกลัวสองเรื่อง นั่นคือ กลัวการตกจากที่สูง และกลัวเสียงดัง นั่นเป็นระบบเตือนภัยธรรมชาติ ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อปกป้องรักษาตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัย และความกลัวตามปกติอื่นๆ เช่น ความกลัวเมื่อคุณต้องอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อความปลอดภัย แต่สิ่งนั้นก็จะหายไปได้ด้วยการกระทำของตัวคุณเอง ส่วนความกลัวอื่นๆ อาจจะเป็นเรื่องของการถูกสอนโดยพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ครู หรือผู้มีอิทธิพลต่อจิตใจ เป็นผู้บอกเล่า ถ่ายทอดถึงประสบการณ์ในสิ่งที่ควรกลัวต่างๆ ส่วนความกลัวเกินกว่าเหตุ ความกลัวเกินเหตุก็เกิดขึ้น เมื่อมนุษย์เป็นผู้ปล่อยให้จินตนาการโลดโผนอย่างกู่ไม่กลับในหลายๆเรื่อง และคนส่วนใหญ่จะจินตนาการไปในเรื่องที่เขาไม่ต้องการทั้งสิ้น ความกลัวเกินกว่าเหตุ สามารถที่จะดึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่คุณไม่ต้องการพบเจอให้กลายมาเป็นความจริงได้ เช่น บางคนกลัวว่าบริษัทจะล้มเหลว บางคนกลัวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเป็นทั้งที่จริงๆยังไม่ได้เกิดสิ่งนั้น แต่เมื่อความเชื่ออย่างฝังรากลึกว่าคุณจะเกิดสิ่งนั้นได้ สิ่งที่กลัวจะตามมาหาคุณเสมอ อย่างไรก็ตาม วิธีขจัดความกลัวเกินเหตุนั้น คุณต้องทำให้จิตใจเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม อย่าหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่กับความหวาดกลัวนั้นอย่างรุนแรง เพราะจะเป็นการเร่งเร้าให้ร่างกายและจิตใจเรายิ่งทรุดโทรม เมื่อความหวาดกลัวนั้นปรากฏขึ้น กฎพื้นฐานแห่งจิตใต้สำนึกจะก่อให้เกิดความปรารถนาในบางสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความหวาดกลัวในทันที จงใช้ความปรารถนาที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนี้ ต่อต้านกับความหวาดกลัวเกินกว่าเหตุ และซึมซับประทับอยู่กับความต้องการนั้น ด้วยความเชื่อมั่นว่า ความคิดภายในสามารถเปลี่ยนแปลงวัตถุภายนอก ซึ่งท่าทีแห่งจิตใจนี้จะสร้างความเชื่อมั่น และยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น พลังอันไร้ขอบเขตของจิตใต้สำนึกนั้นกำลังเคลื่อนไหวเพื่อประโยชน์สุขของตัวคุณเอง โดยไม่มีคำว่าล้มเหลว วิธีการตรวจสอบความหวาดกลัว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าถูกจู่โจมด้วยความหวาดกลัว จงเผชิญหน้ากับมันในทันที ด้วยการจ้องหน้า มองตรงเข้าไปในดวงตา เพราะการทำเช่นนั้น เราจะพบว่าความกลัวนั้นได้เจือจางและลดขนาดลงสู่ระดับที่ไม่ก่อเกิดอันตรายใดๆ คุณจงเรียนรู้ความมหัศจรรย์แห่งจิตใต้สำนึก และแนวทางวิธีการที่มันทำงาน เทคนิคสำคัญที่คุณได้ทราบ จงนำไปปฏิบัติในทันที เพื่อให้จิตใต้สำนึก ฉุดคุณให้หลุดพ้นจากความหวาดกลัวทั้งหลายทั้งปวง สรุปท้ายบท 1. ทำในสิ่งที่คุณไม่กล้าทำ และความหวาดกลัวจะมลายไป พูดกับตัวเองด้วยความรู้สึกที่คล้อยตามว่า ฉันเป็นเจ้านายของความกลัว 2. ความหวาดกลัว คือความคิดทางทำลายประการหนึ่งในจิตใจคุณ จงแทนที่มันด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความหวาดกลัวนั้นฆ่าผู้คนมานับไม่ถ้วน แต่ความเชื่อมั่นนั้นยิ่งใหญ่กว่าความหวาดกลัว 3. ความหวาดกลัวคือศัตรูตัวฉกาจที่สุดของมนุษย์ มันอยู่เบื้องหลังความล้มเหลว ความเจ็บไข้ได้ป่วย และสัมพันธภาพอันเลวร้ายของมนุษย์ ความรักนั้นสามารถขจัดความกลัวได้หมดไป ความรักคืออารมณ์ชนิดหนึ่งที่เกี่ยวพันกับสิ่งดีงามของชีวิต จงมอบความรักอย่างบริสุทธิ์ใจ มั่นคง ยุติธรรม ปรารถนาดี และประสบความสำเร็จ คุณจงมีชีวิตอยู่ด้วยการคาดหวังแต่สิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งสิ่งนั้นจะมาหาคุณได้อย่างไม่ขาดสาย 4. ขจัดความหวาดกลัวด้วยความคิดที่ตรงกันข้าม และการทำตรงกันข้ามนั้น จะก่อให้เกิดผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ 5. ความหวาดกลัวอยู่เบื้องหลังอาการหลงลืม คุณสามารถเอาชนะสิ่งนี้ได้ด้วยการยืนกรานกับตัวเองว่า ฉันมีความจำดีเลิศในทุกสิ่งที่ต้องการทราบ 6. ถ้าคุณกลัวน้ำ จงจินตนาการตัวเองกำลังว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน กำหนดจิตใจลงไปสู่สายน้ำ รู้สึกถึงความเย็นฉ่ำยามว่ายอยู่ในน้ำ ขณะที่คุณทำเช่นนี้ในจิตใจอย่างแจ่มชัด คุณจะถูกบีบบังคับให้มีโอกาสลงไปว่ายน้ำจริงๆ และคุณจะมีชัยชนะเหนือมันอย่างง่ายดาย นี่คือกฎแห่งจิตใจ 7. ถ้าคุณกลัวสถานที่คับแคบ เช่น ลิฟต์ ห้องบรรยาย จงปรับจิตใจว่ากำลังอยู่ในลิฟต์ พร้อมกับชมเชยการทำงานทุกขั้นตอนของมัน แล้วจะพบว่าความหวาดกลัวต่อสิ่งนั้นหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ 8. คุณเกิดมาพร้อมกับความกลัวสองประเภท คือ กลัวการตกจากที่สูง และกลัวเสียงดัง ส่วนความกลัวอื่นๆที่เหนือจากนี้นั้นล้วนไม่มีประโยชน์ คุณจงกำจัดมันออกไป 9. ความกลัวปกติเป็นสิ่งดี แต่ความกลัวเกินเหตุนั้นก่อให้เกิดผลเลวร้ายอย่างยิ่ง ในการปล่อยตัว ปล่อยใจให้หมกมุ่นอยู่กับความหวาดกลัวเกินเหตุบ่อยๆนั้นทำให้ตกเป็นทาสของมันได้อย่างง่ายดาย รวมถึงทำให้ประสาทสับสนและเสียขวัญ 10. คุณสามารถเอาชนะความหวาดกลัวเกินกว่าเหตุ เมื่อได้ทราบว่า พลังแห่งจิตใต้สำนึก สามารถเปลี่ยนแปลงสภาวะ และทำความปรารถนาอันแรงกล้าที่เด่นชัดอยู่ในหัวใจให้กลายเป็นจริงได้ ให้ความสนใจและจดจ่ออยู่ที่ความต้องการที่ตรงข้ามกับความหวาดกลัว นอกเหนือจากนั้น ความรักก็สามารถขจัดความหวาดกลัวให้หมดไปได้ด้วย 11 ถ้าคุณกลัวความล้มเหลว จงสนใจอยู่กับความสำเร็จ ถ้าคุณกลัวโรคภัยไข้เจ็บ จงยึดมั่นอยู่กับการมีสุขภาพดี ถ้าคุณกลัวอุบัติเหตุ จงสาธยายร้องขอการชี้นำและปกป้อง ถ้าคุณกลัวความตาย จงนึกถึงการมีชีวิตนิรันดร 12 กฎยิ่งใหญ่แห่งการแทนที่ คือทางออกของผู้ที่ตกอยู่ในความหวาดกลัว อะไรก็ตามที่คุณกลัว มักมีรูปแบบอยู่ในความปรารถนาของคุณ เช่น ถ้าคุณเจ็บป่วย คุณต้องการความมีสุขภาพดี สมบูรณ์แข็งแรง ถ้าคุณอยู่ในกรงขังแห่งความหวาดกลัว คุณต้องการอิสรภาพ จงเกาะเกี่ยวจิตใจไว้กับสิ่งดีงามอย่างมุ่งมั่น ขอให้มั่นใจว่า จิตใต้สำนึกของคุณนั้นนำทางคุณไปตลอดรอดฝั่งอย่างไม่มีคำว่าล้มเหลว 13 สิ่งที่คุณกลัวไม่ได้เกิดขึ้นจริง เว้นแต่จะยอมรับมันไว้ในความคิด และความคิดคือผู้สร้าง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งที่กลัวมักเกิดขึ้นเสมอ ฉะนั้นจงคิดแต่สิ่งที่ดีงาม เพื่อให้เกิดสิ่งดีงามตามมา 14 จงสำรวจตรวจสอบความหวาดกลัว ชูมันขึ้นสู่แสงแห่งเหตุผล เรียนรู้ที่จะหัวเราะใส่หน้าความกลัว เพราะนั่นคือยาขนานวิเศษ ไม่มีสิ่งใดที่สามารถรบกวนคุณได้นอกจากความคิดของคุณเอง ข้อเสนอแนะ ถ้อยคำ หรือการปฏิบัติของผู้อื่นไม่มีพลังใดๆ พลังอำนาจนั้นอยู่ภายในตัวคุณเอง และเมื่อความคิดของคุณมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งดีๆ ก็เท่ากับว่าได้รับพลังนั้น ซึ่งเป็นพลังที่แฝงอยู่ในความคิดดีงามทั้งหลาย 15 พลังสร้างสรรค์มีเพียงหนึ่งเดียว และมันเคลื่อนไหวในฐานะของความปรองดอง ไม่มีการแบ่งแยกหรือทะเลาะเบาะแว้ง นับจากนี้ไป คุณจงขจัดความกลัวทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในใจของคุณได้เลย เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีตัวตนจริงๆ มีแต่ความคิดของคุณเท่านั้นที่จะเป็นคนชักพาให้ชีวิตดำเนินไปในทางไหน เมื่อไหร่ที่คิดกลัวสิ่งใด ให้คิดทางตรงกันข้ามเสมอ อยากมีสุขภาพที่ดี คิดถึงแต่สุขภาพดี ไม่อยากเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ต้องเรียกร้อง อยากได้สิ่งไหน คิดสิ่งนั้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตใจคุณหลงไหลไปในเรื่องที่ผิดๆหรือเรื่องที่คุณหวาดกลัว ก็แค่คิดไปในทางตรงกันข้าม ชีวิตของคุณนั้นถูกลิขิตและถูกกำหนดได้ด้วยความคิดของคุณเอง โค้ชเอนจอย Happy Station ขอบคุณค่ะ